กุลสลาม ท่านเป็นผู้จัดการบริหารส่วนศูนย์ประจำจังหวัดยะลาฝ่ายพศต ฝ่ายพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ครับ ในช่วงนี้ขอเรียนเชิญคุณสรันวรากุลสลาม เรียนเชิญครับ
ครับตอนนี้สัญญาณชัดไหมครับผม
เห็นภาพได้ยินเสียงชัดเจนครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์เรียน ทีมงานทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับขอชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ทำให้กับผมนะครับได้มาพบกับทุกท่านในวันนี้ครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับก็ยอมรับนะครับว่าตื่นเต้นเหมือนกันที่มาพบกับพวกเราในวันนี้ครับก็ผมมีเวลาประมาณสิบห้านาทีนะครับผมก็ตอนที่ได้รับมอบหมายเนี่ยครับว่าจะต้องให้มาบรรยายนะครับให้มาพบปะกับพี่น้องนะครับทุกท่านในวันนี้เนี่ยครับก็มีหลายๆท่านนะฮะก็เป็น <laughs> รุ่นคุณพ่อนะครับรุ่นเพื่อนก็รุ่นน้องอาจจะน่าจะไม่พบนะวันนี้ก็ยินดีฮะให้คิดว่าผมเป็นเป็นลูกหลานท่านคนหนึ่งนะฮะวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้จะมาบรรยายนะครับเพียงแต่ว่าจะมาแลกเปลี่ยนกันนะครับผมก็มานั่งคิดอยู่ฮะว่าจะเป็นหัวข้ออะไรซึ่งผมเองก็ <coughs> ได้ประมวลความรู้เท่าที่มีอยู่เนี่ยครับก็นั่งคิดว่าตอนนี้ในกระแสเรื่อง SOFT POWER นี่ฮะก็กำลังมาผมก็เลยคิดว่าเอาเรื่องนี้ดีกว่านะครับก็คือ SOFT POWER ธุรกิจการค้าเนี่ยครับมันเป็นอย่างไรนะครับคือ SOFT POWER นะครับคือ SOFT POWER เนี่ยครับก็มันมีที่มานะครับมาจากคุณโจเซฟไนนะครับเขาเป็นนักรัฐศาสตร์นะครับที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับเขาก็มีการนำเสนอไอแนวคิด SOFT POWER เนี่ยเข้ามานะครับซึ่งเขาบอกว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยไอ้ SOFT POWER เนี่ยครับมันก็หมายนะครับมีความหมายว่ามันเป็นความสามารถของแต่ละประเทศนะครับในการสร้างความพึงพอใจแล้วก็มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมผู้อื่นมันก็หมายถึงในระดับนานาชาติด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐชาติหรือว่าบริษัทห้างร้านก็ได้นะครับจริงอยู่เขาอาจจะเป็นนักรัฐศาสตร์นะฮะแต่ว่าก็สามารถนำมาใช้ในแง่ของธุรกิจได้นะครับซึ่งไอ้ SOFT POWER เนี่ยครับก็จะผ่านการชักจูงนะครับโน้มน้าวหรือว่าดึงดูดใจเนี่ยไม่ใช่เป็นการบังคับขู่เข็ญนะฮะซึ่ง SOFT POWER ตรงข้ามคือฮาร์ดพาวเวอร์ซึ่งไอ้ SOFT POWER เนี่ยจะเป็นพลังละมุนนะฮะพลังที่อ่อนๆนุ่มๆเนี่ยฮะถ้าแปลตามตัวนะฮะไม่ใช่เป็นการบังคับขู่เข็ญโดยสรุปก็คือนะครับไอ้แนวคิดนี้เนี่ยเน้นย้ำความสำคัญของการสร้างศักยภาพในการที่จะพิชิตใจผู้อื่นแล้วก็เอาชนะด้วยการเอ่อทำให้รักนะครับแล้วก็เป็นผลให้ฝ่ายที่ถูกกระทำเนี่ยครับยอมมอบสิ่งต่างๆได้อย่างเต็มใจนะฮะซึ่งไม่ได้เป็นการบังคับ เวลาเราพูดถึงการบังคับเนี่ยเช่นวิธีการทางทหารนะฮะมีการบีบบังคับทางเศรษฐกิจเหล่านี้เป็นต้น ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่น้องมุสลิมเราในต่างประเทศก็กำลังเจอเรื่อง hard power นี่อยู่นะครับ เพราะว่าวิธีการบังคับเนี่ยแม้ว่าบางครั้งเนี่ยครับจะได้ผลลัพธ์อย่างที่ต้องการ แต่ก็ได้มาโดยที่ไม่ได้เต็มใจทำให้เกิดการเกลียดชังและก็ต่อต้านนะครับ ซึ่งมีการสำรวจนะครับโดย Global Soft Power Index เนี่ยครับเขามีการสำรวจไอ้ Soft Power ทั่วโลกเนี่ยครับปรากฏว่าประเทศไทยเนี่ยครับอยู่ในลำดับที่ สี่ สี่สิบเอ็ด นะฮะในปี สองพันยี่สิบสาม คือปีที่แล้วเนี่ยฮะ อันนี้คือการจัดอันดับนะฮะไอ้ Soft Power ของไทยเรา ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเรามาพูดถึง Soft Power เขาจะคุยกันเรื่องแปด แปดเสาหลักเนี่ยครับจะมีเรื่องของการค้าธุรกิจการเมืองการปกครอง ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ วัฒนธรรมมรดก สื่อและการสื่อสาร การศึกษานะฮะเรื่องของค่านิยมแล้วก็อนาคตที่ยั่งยืน อันนี้คือ Soft Power ที่ใช้กันทั่วโลกนะครับ แต่ในประเทศไทยเนี่ยครับเราเขาใช้คำว่าเป็น ห้า เอฟ นะฮะคือเรื่องของอาหารเรื่อง food เรื่องของฟิล์มภาพยนตร์นะฮะเรื่องของแฟชั่นการออกแบบศิลปะการป้องกันตัวแบบไทย แล้วก็เทศกาลประเพณีไทย ตอนนี้ประเทศไทยให้ความสำคัญกับ ห้ารายการนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยครับในฐานะที่เราเป็นแบงก์อิสลามด้วยนะครับ ทุกท่านในนี้ก็เป็นนักธุรกิจนะครับที่เป็นมุสลิมด้วยเนี่ยครับผมกำลังคิดถึงว่าและไอ้ SOFT POWER ของการเป็นธุรกิจคืออะไร นะครับ ซึ่ง แน่นอนครับเรื่องการทำธุรกิจการค้าการขายเนี่ยครับหลายๆท่านก่อนที่ผมเข้ามาเมื่อตอนต้นรายการเนี่ยครับก็ได้คุยกับ แบมิงด้วยนะครับ คุณภูวนายด้วยก็ทำธุรกิจค้าขายเนี่ยครับ ผมก็นำสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาค้นหาว่าไอ้ SOFT POWER ในการทำธุรกิจค้าขายนี่คืออะไร นะครับ ซึ่งไอ้ธุรกิจค้าขายเนี่ยครับเวลาเราพูดถึงเรื่องซื้อขายเนี่ยครับมันจะมีองค์ประกอบคือเรื่องของผู้ซื้อนะครับ ผู้ขายมีสินค้ามีราคาสินค้า แล้วก็การเสนอขายนะครับ แล้วก็การการตอบรับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยครับถ้าเกิดดูผิวเผินมันก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมากนะครับ แต่ว่าผมก็ไปค้นข้อมูลมานะครับ ว่าในการซื้อขายเนี่ยครับมันมีความสำคัญตรงนี้ครับ ยกตัวอย่างเช่นนะฮะเราต้องการซื้อทองเนี่ยฮะหนึ่งบาทนั่นโดยประมาณแต่รูปนี้อาจจะมากกว่าหนึ่งบาท ก็มีการมีการจะเสนอขายนะฮะอีดับกับผู้ขายว่าเนี่ยฉันจะขายทองหนึ่งบาทให้กับท่านด้วยราคา สามหมื่นห้าพัน บาท ทีนี้คนที่รับซื้อก็บอกว่าฉันซื้อมันเนี่ยนะครับ หรือว่าฉันซื้อมันด้วยราคาดังกล่าว อันนี้คือกำลังจะบอกว่าก็เป็น process การการเสนอการสนองการซื้อขายนะมีการอีหยาก็กอบุญกัน ปรากฏว่าผมก็ไปดูงานวิจัยนะครับ เขาบอกว่ามันมีฮิกมะห์นะครับ ตรงนี้หรือว่าจะแปลผู้รู้หลายๆท่านก็มีการแปลว่ามันเป็นวิทยาปัญญาเนี่ยครับ
ขออนุญาตครับสไลด์สไลด์ไม่ได้มี
เออวิทยาปัญญาของการบังคับ
สไลด์ค้างอยู่ครับไม่ทราบว่าเลื่อนสไลด์หรือเปล่าครับ
ตอนนี้อันนี้ไปไหมครับ
ไม่ไปครับสไลด์สไลด์อยู่หน้าแรกเลยครับ
อ๋อหน้าแรกครับ
ครับ
ผมนึกว่าไปแล้ว
โอเครบรบกวนนิดหนึ่งครับโอเคว่าโอเคจะได้ดูตามครับ
ครับครับ ตอนนี้สไลด์ไปยังครับ
ยัง freeze อยู่สไลด์ยังอยู่หน้าแรกเลยครับ SOFT POWER ธุรกิจการค้าครับ
อาจจะต้อง
อ๋อยัง
stop share ก่อนครับ stop share แล้วก็เปิดเปิดสไลด์ไว้เลยแล้วก็แชร์ใหม่ครับคุณสรันครับ
อ๋อได้ครับสักครู่ครับ Stop share ตอนนี้ตอนนี้สไลด์ไปไหมฮะ
อ่าลองเลื่อนเลยครับอ่ามาแล้วครับเลื่อนแล้วครับเชิญครับ
อ่านี่ครับคือ อันนี้ไปไหมครับ ตอนนี้อยู่หน้าไหน
อ่าไม่เลื่อนครับ ตอนนี้อยู่ที่รัฐบาลดัน ห้า เอฟ ครับ
หนึ่งห้า เอฟ นะฮะตอนนี้แหละครับ
อ่าอ่ามาที่องค์ประกอบการซื้อขายครับ
อ่าโอเคแสดงว่ามันโชว์โชว์ไม่ได้ <laughs> ตอนนี้ฮะตอนนี้เป็นหน้าการซื้อขายไหม
โอเคใช่ครับคำเสนอขายฮิญาบผู้ขายครับ
โอเค อ่าโอเคครับตอนนี้เนี่ยครับการซื้อขายเนี่ยเป็นการอิหยาบก็คือฉันเนี่ยขายทองหนึ่งบาท นะครับให้กับท่านนะฮะสามหมื่นบาท สามหมื่นห้าพันบาทแล้วก็มีการสนองทีนี้เนี่ยครับไอ้สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยครับก็คือเรื่องของการฮิกมะของการอากัตครับ ข้อมูลที่ผมให้มาได้ได้มาเนี่ยครับก็คือว่าการอากัตเนี่ยเป็นการเป็นความพยายามที่จะเปิดเผยความจริง แล้วก็ฝึกฝนความจริงแล้วก็ต่อสู้กับความปรารถนาของความเท็จทุกรูปแบบแล้วก็ตระหนักถึงผลประโยชน์นะฮะแล้วก็ปฏิเสธความเสียหายในสัญญามุอามาละห์ทางเศรษฐกิจอิสลาม อันนี้คือเป็นฮิกมะของการอากัตนะครับ ซึ่งในทางเศรษฐศาสตร์อิสลามเนี่ยครับก็ ในรีวิวในบทความที่ผมได้ศึกษามาเนี่ยครับก็บอกว่าฮิกมะของเศรษฐศาสตร์อิสลามเนี่ยเรื่องการอากัตเนี่ยครับก็คือ เอ่อความรับผิดชอบทางศีลธรรมและก็วัตถุที่เกิดขึ้น การเกิดขึ้นของความรู้สึก สงบและก็ความพึงพอใจหลีกเลี่ยงข้อพิพาทหลีกเลี่ยงการเป็นเจ้าของทรัพย์สินตามกฎหมาย สิ่งเหล่านี้เนี่ยครับเรา เราจะมองเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราซื้อสินค้าออนไลน์เนี่ยครับ สินค้าออนไลน์เนี่ยเอ่อไม่ได้มีการอากัตกัน มันก็จะอาจจะเกิดว่าซื้อสินค้ามาไม่ตรงกับสเปคดูสินค้าแล้วไม่ตรงกันเนี่ยครับเพราะว่าขาดเรื่องของการอากัต ถ้ามีการอากัตกันเนี่ยครับก็จะมีก็จะทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้เนี่ยครับมันเกิดความรับผิดชอบทั้งผู้ซื้อและก็ผู้ขายด้วยนะครับวัตถุที่เกิดขึ้นเกิดความพึงพอใจ มันจะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องของข้อพิพาทนะครับ ต่อมาครับเรื่องของสถานะการเป็นเจ้าของนะครับสินทรัพย์ที่มีความชัดเจนนะครับการดำรงอยู่ของความผูกพันอันแน่นแฟ้นระหว่างคนสองคนขึ้นไป ในการทำธุรกิจหรือเป็นเจ้าของบางสิ่งบางอย่างไม่สามารถจะยกเลิกข้อตกลงนะครับโดยไม่ระมัดระวังได้เนื่องจากได้รับการควบคุมตามหลักอิสลามนะครับซึ่ง ที่จะมาตรงนี้เนี่ยครับของการอากัตที่ผมมาเอ่อมาฝากทุกท่านวันนี้เนี่ยครับก็คือหนึ่งครับพัฒนาความรู้สึกยุติธรรม สองผูกพันกันเป็นสากลให้ผลประโยชน์การสร้างสมดุลทางสังคมแล้วก็ในการที่จะพัฒนาความรู้สึกของพี่น้อง คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยครับถึงแม้ว่าการอากัดเนี่ยครับก็จะมีการอากัดโดยการทำพูดการซื้อการขายอิยาบกอบูลหรือจะไม่อากัดพูดก็ได้
เสียงหายไปครับคุณสรันครับ
นะครับ จะไม่จะไม่พูดก็ได้เพียงแต่ว่ามีการถ้าจะมีพฤติกรรมการยื่นสินค้ากันก็ถือว่าการซื้อขายเนี่ยสมบูรณ์แล้ว นะครับแต่วันนี้ผมพยายามจะให้เห็นว่าถ้า
คุณสรันครับเสียงหายครับตอนนี้ไม่ได้ยินเสียง
มีการทำอากัดกันเนี่ยครับ มีการอากัดแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดสิ่งที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยครับมันก็ไม่ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่า จุดสำคัญเนี่ยที่ผมในยะลาเนี่ยยกตัวอย่างหรือว่าในชายแดนใต้เนี่ยครับ เอ่อผมมีโอกาสได้ไปดูที่ร้านทองนะครับโดยบังเอิญ ปรากฏว่าตอนช่วงที่มีการไปซื้อทองนะฮะก็คือลูกค้าเป็นมุสลิมแต่เจ้าของร้านเป็นร้านคนจีน ในระหว่างที่มีการตกลงกันซื้อขายเนี่ยก็ทางทางเจ้าของร้านเนี่ยก็มีการอากัดกับกับเอ่อลูกค้าด้วยซึ่งเป็นภาพความประทับประทับใจมากผมไม่ทันที่จะถ่ายวิดีโอกับมือถือไว้ผมผมตกใจว่าเอ้ยคนจีนเนี่ยเขามีการอากัดด้วยว่าแต่ฉันขายทองหนึ่งบาทนะมูลค่ากี่บาทกี่บาทและทางฝั่งผู้ผู้ซื้อก็ก็ต้องอากัดไป ตรงนี้เนี่ยครับมันเป็นฮิกมะห์ในการซื้อขายดังนั้นเนี่ยพวกเราทำธุรกิจนะครับเป็นมุสลิมด้วย ผมคิดว่าการให้ความสำคัญกับการอากัดเนี่ยครับมันก็จะได้เกิดเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ความเป็นมุสลิมด้วยนะฮะในความที่จะเกิดความเอ่อเป็นไปตามฮิกมะห์ที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้คือเป็นเรื่องของการอากัดนะครับ ต่อมาครับเราทฤษฎีความต้องการเนี่ยครับ ถ้าเราพูดถึงคนคนนี้แล้วเนี่ยเราก็จะพบว่า เอ่อคนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้เนี่ยครับ ก็คือคุณมัสโล นะครับคุณมัสโลเนี่ยบอกว่าคนเราเนี่ยต้องการอยู่ห้ารายการหรือว่าห้าขั้น ขั้นแรกคือความต้องการพื้นฐานทางด้านร่างกายเช่น
สไลด์สไลด์ไม่ไปครับ
ต้องการอาหารนะครับต้องการที่อยู่อาศัยนะครับตอนนี้ไปไหมครับสไลด์ ครับมัสโลบอกว่า
มาแล้วครับ
มัสโลบอกว่าคนเราเนี่ยครับต้องการอยู่ห้ารายการ คือเรื่องของความต้องการการพื้นฐานทางด้านร่างกายนะครับต้องการอาหารที่อยู่อาศัยนะครับรักษาโรคพวกนี้ปัจจัยสี่ความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินนะครับมิตรภาพความรักเป็นคุณค่าของตนเองแล้วก็การเติบโตเต็มศักยภาพในการเข้าถึงความหมายของชีวิตอันนี้คือในโลกทั่วไปที่มีการศึกษาเนี่ยครับเขาก็จะมีการอ้างอิงถึงมัสโลเนี่ยเวลาเราพูดถึงความต้องการ แต่ถ้าเกิดเราในฐานะเป็นมุสลิมเนี่ยครับผมก็นำเรื่องของความต้องการแบบอิสลามเนี่ยครับมาฝากให้กับทุกท่านในวันนี้ด้วยตอนนี้สไลด์ไปไหมฮะ สไลด์ไปแล้วใช่ไหมฮะ
มามาแล้วครับความต้องการตามหลักอิสลามครับ
โอเคครับ ครับทีนี้เนี่ยเวลาเราพูดถึงมัสโลแล้วเนี่ยครับเรามาดูที่ว่าและไอ้ความต้องการแบบอิสลามนี่เป็นอย่างไร ก็มีรายงานจากท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับได้กล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าจงฉวยโอกาสกระทำห้าประการก่อนที่อีกห้าประการจะมาถึง ก็คือวัยหนุ่มวัยสาวของท่านก่อนที่ความชราจะมาหา นะครับสุขภาพที่ดีของท่าน ก่อนที่ความเจ็บป่วยจะมาหา ความร่ำรวยของท่านก่อนที่ความยากจนจะมาหา เวลาว่างของท่านก่อนที่ภาระยุ่งได้มาหา ต่อมาครับท่านสุดท้ายครับคือการมีชีวิตของท่านก่อนที่ความตายจะมาหา เนี่ยครับคือความแตกต่างระหว่างความต้องการของมัสโลกับความแตกต่างของความเป็นมุมินความเป็นมุสลิมที่ดีเนี่ยฮะต่างกัน คือประมาณว่าให้เรารู้ว่าเอ้ยเรามีความต้องการนะเราอยากหนุ่มตลอดเวลานะเราอยากจะมีภาวะที่หนุ่มตลอดนะฮะแต่ว่าในความเป็นจริงมันไม่สามารถเป็นอย่างนั้นแต่ในความหนุ่มเนี่ยฮะให้เราเร่งรีบทำอามันทำความดีนะฮะ ก่อนที่ความชราจะมาหาเพราะแน่นอนครับกำลังวังชาก็จะลดลง ต่อมาเรื่องของสุขภาพที่ดีในตอนที่ยังมีสุขภาพที่ดีเนี่ยแน่นอนครับเราก็สามารถที่จะทำอะไรก็แล้วแต่สามารถทำได้ที่เป็นประโยชน์กับเรากับพี่น้องของเรากับสังคมของเราได้นะครับซึ่งถ้าเราทำสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยฮะ แล้วก่อนที่ความเจ็บป่วยจะมาหาอินชาอัลลอฮ์นะครับเราก็จะเกิดประโยชน์ให้กับพวกเราเราเองและก็สังคม ไอตอนที่มีทรัพย์สินไอความร่ำรวยของท่านเนี่ยครับก่อนที่ความยากจนจะมาหาถ้าบริจาคได้ก็บริจาคถ้าคิดได้มัดได้ก็อินชาอัลลอฮ์ได้หรือทำประโยชน์ให้กับพี่น้องเราก็ได้ นะครับต่อมาครับเวลาว่างของท่านก่อนที่ความยุ่งยากจะมาหาก็แน่นอนครับไอตอนที่ว่างเนี่ยให้เราจัดการตัวเองซะนะฮะว่าจะทำอะไรนะครับเรื่องของหน้าที่การงานนะครับที่เป็นอามานะห์ของเราเนี่ยครับก็ต้องทำก่อนที่ความยุ่งยากจะได้มาหา ต่อมาครับการมีชีวิตของท่านก่อนที่ความตายจะมาเช่นเดียวกันครับ เอ่อทุกชีวิตนะครับต้องริบรบกับความตายฉะนั้นแต่ปัญหามีอยู่ว่าเราพร้อมที่จะตายหรือยังนะฮะอันนี้คือโดยสรุปก็คือว่าสิ่งที่มาฝากทุกท่านเนี่ยครับในช่วงท้ายนะครับก็คือว่าเป็นความต้องการตามหลักอิสลามนั่นเองนะครับ ก็อันนี้คือแหล่งอ้างอิงนะครับที่ผมได้หาข้อมูลมานะครับเรื่องการซื้อขายเองนะครับแล้วก็เรื่องของฮิกมัตนะครับการซื้อขายนะครับแบบอิสลามเนี่ยครับก็ได้ความอนุเคราะห์นะครับจากท่านดรอามานเจหะมะเนี่ยครับท่านจบ ปริญญาตรีปริญญาโทที่ประเทศอียิปต์นะครับแล้วก็จบปริญญาเอกนะครับที่บรูไนดารุสสลามนะครับตอนนี้เนี่ยท่านดรอามานเนี่ยก็เป็นอาจารย์ประจำสาขากฎหมายอิสลามที่สถาบันราชภาพวิทยาเขตยะลานะครับผมก็ไปปรึกษาท่านว่าผมสนใจเรื่องอากัตช่วยหาข้อมูลให้ผมหน่อยอาจารย์ก็ไปหาข้อมูลมาผมว่าโอ้มาชาอัลลอฮ์มากเลยนะฮะซึ่งเวลามีจำกัดถ้าเกิดมีโอกาสอินชาอัลลอฮ์ผมจะได้มาแชร์ว่าสิ่งที่อาจารย์นำบทความมาให้เนี่ยมันมีอะไรที่ซ่อนอีกนะฮะ ก็ในช่วงแรกเนี่ยฮะก็คิดว่าเวลาน่าจะ น่าจะพอสมควรนะครับก็ผมขอจบการนำเสนอนะครับเพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ เอ่อคุณสรันครับแหมนอกจากว่า เราได้รู้จัก SOFT POWER ความหมายและรายละเอียดต่างๆแล้วเนี่ยผมประทับใจของฝากช่วงท้ายครับของฝากช่วงท้ายถือว่าเป็นทีเด็ดพอสมควรครับในช่วงท้ายนี้เนี่ยอยากจะให้พี่น้องสมาชิกเราที่รับฟังแล้วมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะแลกเปลี่ยนอะไรสักเล็กน้อยในช่วงนี้ในเรื่องของ SOFT POWER ด้านธุรกิจการค้าครับขอเรียนเชิญพี่น้องสมาชิกครับมีท่านใดอยากแลกเปลี่ยนหรือว่าสอบถามเชิญครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมแลกเปลี่ยนกันนิดนึงนะเรื่อง SOFT POWER มุสลิมจริงๆเราเนี่ย เอ่อผมว่าจริงๆในเรื่องของการที่เราดะวะนี่เป็น SOFT POWER อย่างหนึ่ง คือการที่เขาเกิดเปลี่ยนแปลงในการยอมรับโดยไม่ต้องใช้กำลังอย่างที่อาจารย์สรันบอกเมื่อกี้นะครับผม เอ่อ แล้วเมื่อกี้พอพอเมื่อกี้พออาจารย์สรันพูดถึงมัสโลเนี่ยผมผมก็คิดเหมือนกันคิดว่าโอเคนั้นเรื่องความต้องการของ ของของอิสลามอิสลามเป็นไงก็ทำดีละครับได้มาคนเมื่อกี้ก็เลยจดไว้หนุ่มสุขภาพที่ดีก่อนป่วย อะไรพวกนี้นะครับผม ก็บางทีผมไม่เคยตั้งคำถามกับตัวเองว่าไอ้ที่เมื่อก่อนเราเรียนมาสโลเนี่ยมันเป็น มันเป็นมายาคติหรือเปล่ามันเป็น มันเป็นการอะไรนะเขาเรียกว่าสะกดจิตเราให้เราเข้าใจอย่างนั้นโดยเราลืมหลักการอิสลามไปหรือเปล่าแต่วันนี้พอได้หลักการอิสลามก็โอเคขอบคุณมากครับวันนี้ที่มาแบ่งปันครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
เชิญเรียนเชิญท่านอื่นครับเรียนเชิญครับ มีเพิ่มเติมไหมครับ โอเคในช่วงนี้หากไม่มีท่านใดเพิ่มเติมก็ขอขอบคุณนะครับอ่าคุณสรันวรากุลสลามครับจากธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยครับที่นำความรู้มานำเสนอในช่วงของความรู้คู่ธุรกิจวันนี้ครับขอเล่าตอบแทนครับยาตากัลลอฮุคอยรอนครับ